ขนมปังลูกเกดของฟาร์มเฮ้าส์ อร่อยมากครับ และยิ่งนำมาทำ bread pudding เข้ากันได้ดีทีเดียว วันนี้เราจะทำ bread pudding ที่มากับหน้าคัสตาร์ดเนื้อเนียนนะครับ โรยน้ำตาลแล้วก็เผาหน้าเหมือน crème brûlée กับเมนู bread pudding brûlée ครับ ขนมปังลูกเกดนะครับ เป็นขนมปังที่ทานเมื่อไหร่ก็อร่อยครับ แพ็คเนี่ยเข้ามา 3 แผ่น ขนาดกำลังพอดี 1 อิ่มเลยครับ Bread pudding เพิ่งออกจากเตาอบนะครับ เราพักให้เย็นลง หน้าของเขาจะยุบตัวลงเล็กน้อย เราจะทำคัสตาร์ดเนื้อนุ่มๆนะครับ มาปาดด้านบน แล้วค่อยโรยน้ำตาลพ่นไฟให้เป็นคาราเมลบางๆกรอบๆครับ และนี่ก็คือ bread pudding นะครับที่พลออกแบบมาเพื่อเอาใจคนที่หลงใหลในรสชาติของ crème brûlée ลองทำกันดูนะครับ